โอเค สวัสดีครับ พบกับผมณัฐวัฒน์ BOM กับเกม ARK มือถือ มา เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาหาจับหมึกยักษ์กันนะ ไอ้หมึกยักษ์ใต้ทะเลลึกๆ แย่ มา เป็นอีก เป็นสัตว์น้ำอีกตัวที่ถือว่าโหด พอๆกับโมซาซอร์เลย น่าจะโหดกว่าด้วยซ้ำนะ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะมาหาจับคราวนี้ บริเวณโซนนี้เลย แถวๆนี้แหละ เนี่ยล่างแมปแถวเสาแดง ที่ผมเจอนะ จริงๆก็สุ่มเกิดไปเรื่อยแหละแล้วแต่จะหาเจอ แต่ผมมาเจอตรงนี้ไง เดี๋ยวมาหาจับมันกัน โดยเราจะใช้เป็นไข่มุกดำจับมัน ไอตัวนี้มันจะ จับค่อนข้าง แปลกกว่าตัวอื่นนะ จับแบบพาสซีฟอะแต่ว่า เราต้องล่อหาเหยื่อล่อให้มันเปิดปากก่อน นี่ตัวนี้ เวลเท่าไหร่วะลืม เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนเตรียมของก่อน มาตามมาไหมวะไม่ตามนะ คือมันค่อนข้างจะจับแปลกกว่าตัวอื่นนะ คือเราต้องรอให้มันเปิดปากก่อนอะโดยการเราจะเอาฉลามเรานี่แหละไปล่อมัน ให้มันเกี่ยวฉลามเรา ถึงเราจะป้อนอาหารให้มันได้ นั่นแหละ มา เดี๋ยวผมเตรียมเป็นไข่มุกก่อน เดี๋ยว ช่องมันไม่ขึ้น โอเค ขึ้นแล้ว คูณ10มาด้วย โอเค ลูกพาสซีฟยังพาสซีฟแล้ว มา จับมันกันดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย อยู่อะไรจำไม่ค่อยได้ น่าจะ80 80เลย มา เดี๋ยวรอมาก่อน รอให้มันมาเหนือผิวน้ำก่อน ถ้าจับข้างล่างมาอันตราย ไม่ใช่อะไรดอก เดี๋ยวมีตัวอื่นมาตีเรา รอขึ้นน้ำตื้นดีกว่า จะได้จับง่ายๆ มา ตื้นอีก ตื้นอีก เอาจับเลยพี่ จับเลย จับดิ จับยัง โอเค จับแล้ว จับแล้ว ลงครับ ลงไปยอดครับ ลงไปยอด ลูกแทงไป ลูกแทงไป แทงไป ปึ๊บคูณ10หยอดยังวะหยอดแล้ว โอเคเรียบร้อย จับได้แล้วกับ ชื่ออะไรวะ Tusoteuthis ไอหมึกยักษ์ใต้ทะเล โอเคโอ้โห เฮ้ยผมเตรียมไข่มุกตามมา40เลยนะมันกินหมดเลยเหรอวะ กินเยอะนะเนี่ย โอเคจับได้แล้ว แต่ว่ายังขี่ไม่ได้ว่ะผมไม่มีอาน เดี๋ยวขึ้นไปซื้ออานก่อนดีกว่านะ ขี่ยังไม่ได้ยังไม่มีอาน เดี๋ยวซื้ออานก่อน เพราะอานมันคราฟได้ตอนประมาณเวล น่าจะ91นะน่าจะ91ตอนเวล91แต่ตอนนี้ผมเวลยังไม่ถึงเลยเนี่ย89เอง โอ้คือ XP เด้งช้ามากยิ่งเวลเยอะ XP ยิ่งเด้งน้อย ยิ่งเด้งช้า ก่อนหน้านี้ผมไปฆ่าไททันมาประมาณ 2-3 ตัวนะ นี่เวลมันยังเด้งไม่ถึงไหนเนี่ย <laughs> เด้งช้ามาก เลยคิดว่ามาเดี๋ยวซื้ออาเลยดีกว่า กว่าจะเวล91คงอีกนานอะ แล้วก็ไม่รู้จะเล่นถึงไหมหรอก <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปฟาร์มเวลเท่าไหร่เลย เข้ามาก็เข้ามาเล่นเลย ไม่ได้ว่างฟาร์มอะไรเลย เดี๋ยวซื้อเลยดีกว่า ร้านค้าอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อันไหนมีอาร์โอเคตัวนี้โอ้โห50เลย เอาซื้อไปไม่เป็นไร เอาโต๊ะวางกัน โอเค ไหนดูสิอยู่ไหนอาน อยู่ไหน อ่ะเนี่ย เฮ้ยไม่พอว่ะหนังไม่พอใช้ถึง700เลยเหรอ ต้องซื้อหนังเพิ่ม เท่าไหร่พวกเนี้ย โอ้ได้แค่อันเดียวแหละ20แอปเบอร์ต่อ200หนัง พอไหม โอเคพออยู่โอเค700เลยเอาซื้อไป เดี๋ยวไปหาปั๊มใหม่ก็ได้ โอเค มาได้อานมาแล้วอานหมึก อันนี้เก็บไป มาเอามาเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้ออกไป ใส่ไว้คืน แล้วก็ ให้ฉลาม follow มาตามมา เราจะขี่หมึกเราจะขี่หมึกยักษ์ ปึ๊บโอเค ไป ลุย เดี๋ยวมันมีท่าอะไรบ้างวะหลงวะ เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นหันหลังแล้ว ไงครับ ไงนะเอาใหม่ดิ น่าจะคีบนะน่าจะคีบเลื่อนขึ้นน่าจะคีบ เดี๋ยวหาทดสอบสักตัวกันดิ เดี๋ยวเอาฉลามไว้นี่ก็ได้ เดี๋ยวค่อย เรียกมันกลับก็ได้เดี๋ยวค่อยเรียกมันมาฉลาม รู้สึกว่ามันเกะกะไปหน่อย เดี๋ยวให้มันอยู่นี่แหละ stop stop หลามลูกอยู่ไหนลูกหลาม เอาหลามหาย หลามอยู่ไหนโอ้อยู่นี่ โอเคมันอยู่นี่แหละ ตั้งค่ายมันโจมตีด้วยเดี๋ยวโดนตีฟรี ไปหมึกประเต้นดีกว่า เอา นึกว่าจะติดบั๊กเมื่อกี้แม่ เกือบแล้วตกใจตกใจ เลื่อนลง เลื่อนลงเป็น boost speed ปึ๊บนี่ พ่นหมึก พ่นหมึกแล้วมันจะว่ายเร็วขึ้นโอ เค กดตีก็ธรรมดาเลย เอาหนวดตวัด โอเค เดี๋ยวขอทดสอบท่าคีบก่อนนะน่าจะเป็นท่าคีบแหละถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวต้องหาตัวคีบสักตัวก่อน หาตัวครีบก่อน มีไหมเนี่ยมันโลกอยู่เนี่ยเฮ้ยเจอแล้วเจอหลามแล้วเจอหลามแล้ว คีบไหมคีบไหม ปึ๊บ เอาโอเคคีบอยู่คีบอยู่นี่คีบคีบ นี่ฉลามติดเลย ไหนวะเนี่ย <laughs> ติดเลยติดเลย แล้วก็ตีฟรีนี่กดตีฟรีนี่เอาหนวดตวัดเอาหนวดตวัด ตายไหมเฮ้ยไม่อึดจังวะ สงสัยไอ้หลามนี่เวลเยอะ เฮ้ยเฮ้ยตายไปเนี่ยจะตายไปเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้อะไรมันมาลุมมาตุ้มเราเนี่ย น้องโลมาปะเนี่ยหรือตัวอะไรปะ โหหลายตัวเหลือเกิน โอเคตายแล้วโอ้โหเมื่อกี้ทำไมไอ้หลามเมื่อกี้มันอึดจังวะ เดี๋ยวลืมดูขอดูค่าพลังลูกเรากัน คือมันตีเบาไปปะ damage 200เลือด 15,000 stamina 700เฮ้ย damage ก็ไม่ใช่เบานะ สงสัยมันเลือดเยอะมั้งตัวเมื่อกี้เอาปั๊ม up damage ไปเลยขอแรงๆขอ damage แรงๆเย้ เฮ้ยโล่งดีว่ะตรงนี้โล่งดีว่ะต้องถ่ายรูปหน่อยต้องถ่ายรูปหน่อยโล่งดีโล่งดี ชิปปึ๊บ ปึ๊บ ไหนเหลี่ยมมันได้ไหมเหลี่ยมมันได้ไหม โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เหลี่ยมได้อยู่ แต่ไม่ค่อยเต็มจอเลย ไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ เชะ เรียบร้อยไป สบายใจเลยถ่ายรูปเลย มีตัวอะไรมาให้ทดสอบหน่อยไหมครับ ทำไมมันร่วงอย่างนี้ครับ สงสัยยังไม่มีตัวอะไรมาเกิดนะ ผมเพิ่งกดตัวนี้ไปด้วยแหละไอ้กด tidy save ให้มัน spawn สัตว์ใหม่ เพราะว่าผมต้อง ผมหาบ่อยมากเลยนะไอ้ตัวนี้ หมึกเนี่ย นี่กว่าจะเจอตัวนี้ผมกดรีไป3รอบนะ เนี่ยผมว่ายน้ำรอบเกาะเนี่ยประมาณ5รอบอะไม่เจอ กว่าจะเจอไอ้หมึกตัวนี้ ถือว่าหายากเลย ได้เวลมาเท่าไหร่ลืมดู1 2 3เลขสวยซะด้วย เรียกว่าจะไม่ค่อยเยอะมากแต่ก็ต้องจับไปก่อนแหละว่ามันหายาก กดรีไปหลายรอบกว่าจะเจอ เฮ้ยมันโลกนี้เนี่ยไม่มีตัวอะไรมาให้ตีเลย เอาตีแมงกะพรุนก็ได้ปะ อยู่ตัวเดียวแล้วเราขอตีหน่อยนี่ ขอตีหน่อย เฮ้ยใครมาโอ้เนสสีเนสสีเนสสีมาเนสสี เนสสีกับอะไรนะ ปลาเรืองแสงปะ คีบขอคีบหน่อยขอคีบหน่อยปึ๊บคีบคีบตัวอะไรวะ โอ้คีบเนสสีได้ด้วย สวยสวย เอาตีตีตี ตี ไม่รู้ตีตัวตีโดนตัวอะไรบ้างไม่รู้ตีไป อู้อู้ แตกแตกแตกดิ มันจะแตกสักตัวไหมเนี่ย เฮ้ยกำลังเสริมมาว่ะกำลังเสริมมา โอ้ยมันอืดกันจังเนี่ย เอาตีต่อไปตีต่อไป โอ้โหอืดเกิน อืดเกิน พวกพี่จะตายกันไหมครับเนี่ยพวกพี่ครับ เฮ้ยทำไมมันอืดจังวะ ตีตีไปตีไปตีไป ลูกผมได้ตีไหมเนี่ยหรือลูกหรือหมึกเราไม่ได้ตีวะ อ๋อตีอยู่ตีอยู่โอเคโอ้โหตีโคตรนาน มันเวลเท่าไหร่วะไอ เนสซี่เมื่อกี้ มันตีกว่าจะตายวะ รู้สึกว่าอึดเหลือเกิน ไป building เดี๋ยวขอ stamina สัก 1,000 แล้วกัน โอเค ไป เดี๋ยว boost speed หน่อย boost speed ปึ๊บชาร์จชาร์จ ไอ้พ่นหมึกพ่นหมึกพ่นหมึกแล้วพุ่ง โอ้โหมืดมืดเลยมืดเลย ไป กลับบ้านเราโอเคแหมเปิดแผนที่ได้ด้วย นึกว่าอยู่บนหลังมันแล้วจะเปิดแผนที่ไม่ได้โอเคเปิดได้อยู่ เนี่ยกว่าจะหามันเจอนี่แหละเนี่ยผมวนรอบเกาะเลย5 รอบ กดไทดี้เซฟกว่าจะเจอตัวหนึ่งนี่นานมาก ก็เจอตัวเวลไม่เจอด้วยนะ เวลน้อยหน่อย แต่ก็ขอให้ได้จับไว้แล้วกัน ชาร์จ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 พุ่ง เฮ้ยมันจะเข้าหรือมันจะเช้าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวขอดูด้านบนหน่อยสิมันสวยไหมสวยไหม หมึกข้างบน เฮ้ยมันอยู่ มันเห็นไม่เต็มตัวว่ะ ช่างมันเราถ่ายไปแล้วไม่ต้องถ่ายอีก แค่นี้พอ ไป boost speed ปูพุ่งพุ่งพุ่ง speed boost กลับบ้านกันกลับบ้านกัน พุ่งพุ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย บางทีมันก็บังไปนะไอ้ หมึกเนี่ยหมึกดำ แหมพูดทีนี้มองแทบไม่เห็นครับ เฮ้ยมันโล่งซะเหลือเกินทำไมมันโล่งอย่างนี้ เมื่อไหร่พี่จะสปอนใหม่มาครับ ผมก็กดไทยดีเซฟไปสักพักแล้วนะครับ พี่ไม่คิดจะโผล่มาเลยแล้วครับ ตีแมงกะพรุนระบายอารมณ์ก่อนก็ได้ปะ โอเค ไปต่อต่อกลับบ้านกลับบ้าน อีกยาวไกล ได้อะไรบ้างเนี่ย เอาเราหิวนี่หว่าเราหิว ว่าอยู่มาลองกันเลย โอเคไปกลับบ้านยาวๆ เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางเดี๋ยวตัด ไปตอนอีกทีตอนถึงบ้านโอเค เออเว้ยโล่งเว้ย นี่ผมว่ายมาผมยังไม่เจอตัวอะไรเนี่ย มันสปอนช้ากันอย่างเลยเนี่ย ช่างอ้างว้างเหลือเกิน เจอแล้วเจอแล้วฉลามใช่ไหมเนี่ย โอ้ยมืดว่ะมองไม่เห็นมืดว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเด้อนอนให้เช้าดีกว่า มืดโพดมองไม่เห็น เดี๋ยวขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งก่อน เนี่ยตอนคืนนี้มันมืดมิดเสียเหลือเกิน โอเค แวะพักที่เกาะคาโน่กัน เฮ้ยเฮ้ยลูกเราโดนตัวอะไรตีอ่ะ ปล่อยมันไปแล้วกัน มันดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว โอเคมาสว่างสักหน่อย จะได้เห็นชัดเจน เฮ้ยเฮ้ยลูกตีกับตัวอะไรลูก น่าจะไอ้หลามนะ เออนี่เห็นชัดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยมุมนี้ได้มุมนี้ได้ ถ่ายรูปเหมือนเดิมมุมนี้ได้ เหลี่ยมมันสวย เหลี่ยมมันได้เหลี่ยมมันได้ โอเค ชึบ อ่ะประมาณนี้ แชะโอเค ไป มาเล่นกันต่อเล่นกันต่อ ไงวะไอ้ลามเมื่อกี้อยู่ไหนละ อ๋อลูกเราน่าจะฆ่าไปแล้ว นี่ไงเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้วขอหนีบหน่อยขอหนีบหน่อย มาให้หนีบหน่อยเฮ้ยไม่ใช่กดผิดไม่ได้จะบูท จะคีบผมจะคีบครับผมจะคีบ เลื่อนขึ้นสิเมื่อกี้ไปกดเลื่อนลงกดผิดกดผิด เอาตีธรรมดาก็ได้ตีธรรมดาก็ได้ นี่เอาหนวดตวัดหนวดตวัด โอ้กี่ตัววะเนี่ย3ตัว มันคีบแบบรวบได้ปะลองคีบดิ คีบแบบรวบอะ ปึ๊บ คีบดิ เอาลูกคีบดิลูก ปึ๊บ โดนไหมวะ โดนไหมเนี่ย โอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุม เดี๋ยวขอใหม่ขอใหม่ โหฉลาม4ตัวเลย มาเฟียฉลาม คีบโดนไหมเนี่ยเฮ้ยมันคีบได้ตัวเดียวเลยวะ น่าจะได้ทีละตัวนะ ลองใหม่ดิลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ ขอคีบใหม่นะครับขอคีบใหม่หน่อย ทดสอบกันทดสอบกัน น่าจะได้ทีละตัวนะนั่นแหละ หนวดลูกเราคีบอยู่ โอเคโอเคน่าจะทีละตัวเลย เฮ้ยลุมว่ะลุมว่ะมันลุมว่ะเอาได้มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไม่ถนัดไม่ถนัด ตีโดนไหมเนี่ย ไอ้พวกตัวใหญ่นี่ตียากทุกตัวเลยนะ แลกมากับ damage ที่แรง <coughs> โอ้โหเสียงแหบเลย แลกมากับ damage ที่แรงคือตียาก พวกตัวโหดอ่ะพวกตัวใหญ่ โอ้โหปิวปิวปิวศพปิวศพปิว ออกมาออกมา มาใครก็มา Damage หัด damage ไว้โอเค มีอีกไหม นี่ไงไอ้ลามอีกตัว ไอ้ตัวนี้ขอคีบหน่อยขอคีบหน่อย โอเค คีบไหมวะ เฮ้ยคีบอยู่คีบอยู่คีบเราตีคีบเราตีฟรี ปึ๊บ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  โอเคตาย มีอีกไหมจ๊ะมีอีกไหมจ๊ะ ไม่มีจะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ แมงกะพรุนแมงกะพรุนแวะหน่อยแวะหน่อย เอาเนื้อมันไปทำยาสลบ โอ เค ไปกลับบ้าน ทดสอบประมาณนี้แหละ หรือว่าแต่เข้าบ้านได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เข้ายากเหมือนไอ้โมซาซอยนะ เดี๋ยวนะแวะฟาร์มแมงกะพรุนหน่อย ตีโดนไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยภาพวาร์ป map โหลดไม่ทำ map bug map bug เปิดด้านในดิอ้าวไม่เปิดด้านในมันเปิดด้านนอก เข้าได้ไหมเฮ้ยเข้าได้อยู่ เอาไว้ใครเข้าบ้านนะใครเข้าบ้าน ใครเข้าบ้าน ไม่รู้ตีมั่ว น่าจะลามน่าจะลามใช่ไหม หรือตัวอะไร ใครมันตีเราเนี่ย ตายยัง ไอ้กระเบนปะน่าจะกระเบน น่าจะกระเบนนะ อันนี้คือผมตีมั่วเนี่ยผมไม่รู้ตัวมันอยู่ไหน เหมือนตีไม่โดนมันด้วยเนี่ย โอเคอยู่ทางนี้แม่ มองหาไม่เจอด้วยตัวมันใหญ่เกินแล้วมันมองไม่เห็น มันขยับมุมกล้องกว้างเกิน เราเลยมองไม่เห็นไง มองไม่เห็นศัตรูตัวเล็กๆมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียครับตัวใหญ่ โอเคไป น่าจะหมดแล้วแหละจอด เฮ้ยหันไปอีกทางดิลูก ไม่ใช่ไม่ได้จะคีบ เอาจอดจอดจอดข้างพี่ใหญ่เลย จอดข้างพี่ใหญ่โมลาโซเนี่ยเลื่อนผิดอีกแล้ว เดี๋ยวผมไม่ได้จะหันหัวเฮ้ยผมไม่ได้จะหันหางเฮ้ย ผมไม่ได้จะหันหนวด <laughs> อะไรนั่นแหละ ไม่ได้จะหันหนวดไปทางบ้าน จะหันไปทางนี้ โอเค เอาจอดกว่าจะจอดได้เม โอเคอ่ะ ผ่านนี้ก็ อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ไปจับ ไอ้หมึกยักษ์มาได้ Tusoteuthis เไอ้หมึกยักษ์ใต้น้ำลึก สัตว์โหดอีกตัวหนึ่ง ที่เราจับมาได้โอเคมีสัตว์โหด เยอะแล้ว เหลือตัวอะไรเนี่ยยังไม่จับ น่าจะ เหลือตัวเดียวนะใช่ไหม ตัวโหดๆอ่ะก็คือไอ้ไททัน น่าจะเหลือไททันแหละ ที่เรายังไม่ได้จับ แต่ว่าผมยังไม่มีอานมาตอนนี้ มันยังไม่มี quest ตอนนี้ quest ไอ้ ล่าทีเล็กอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะมันต้องเล่นถึง quest ไหนถึงมันจะปลดให้ผมเนี่ย ผมก็จำผมก็ทำไอ้ quest จับไปแทบหมดเลยนะ แต่ก็ไม่เห็นมันปลดจะปลดมาให้สักที คือถ้าผมมี quest ล่าทีเล็กแล้วผมทำ quest ล่าทีเล็กเสร็จนี่คือมันจะปลดไอ้ quest ล่ากีก้ามาให้เรานะ คือล่ากีก้านี้มันจะได้เป็นอานของไททันมา แล้วเราก็สามารถไปจับไททันได้ ทีนี้คือผมยังไม่ได้ไอ้ quest ไง เลยยังหาอานไม่ได้ตอนนี้ มันน่าจะต้องทำไอ้ quest พวกนี้ก่อนแล้วนะ ถึงมันจะปลด quest ใหม่ๆมาให้เราหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะจะไม่ได้ใครรู้ก็บอกทีว่า ไอ้ quest ทีเล็กนี่มันต้องเล่นยังไงถึงมันจะปลดมาให้ อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนั่นแหละ อ่ะโอเค part นี้ก็ จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ เย้